สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ สำหรับ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ อื้อหือ สว่างเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ แสงนะครับในส่วนของ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ในส่วนของความละเอียดนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ด้านหน้านะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ เป็นเครื่องใหม่ ขออภัยนะครับ เป็นเครื่องมือสองสภาพใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ มือสองสภาพแจ่มๆนะครับ เปลี่ยนหลอดให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด เอ็กซ์ จี เอ รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องมือสองก็ยังคงแจ่มๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่แล้วนะครับ หลอดใหม่ใสกิฟนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ นับชั่วโมงศูนย์ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนหลอดใหม่แล้วดูสภาพเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบกำลังจะรีวิวขายโปรเจคเตอร์ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้ ฉายภาพยนตร์กลางแปลง แปด เมตรได้สบายเลยนะครับ จอใหญ่ๆ แปด เมตรได้เลยนะครับ ตัวนี้มาดูในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี S อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่แหละครับ ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ผมกำลังเชื่อมต่อไว้กับกล่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ วี จี เอ นะครับ สองช่องนะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กใครมี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับ จะได้ปล่อยสัญญาณภาพแจ่มๆ คมๆ ชัดๆ ออกมานะครับ แล้วก็มี วี จี เอ out นะครับ ต่อออกจอนอก แล้วก็มีสายสัญญาณสีเหลืองๆ เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็มี Audio in Audio out นะครับ สัญญาณเสียงเข้าสัญญาณเสียงออกในการต่อ Amplifier สำหรับแอมเครื่องขยายเสียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ เป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ แสงแรงทีเดียวนะครับ เนื่องจากเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาทดสอบกันได้เลยนะครับ กดปุ่มขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บ กดปุ่มขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับที่จะปล่อยเข้ากำแพงตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับนนแหละครับปล่อยเข้ากำแพงตรงนี้นะครับคุณผู้ชม สภาพเครื่องนี้ยังคงแจ่มอยู่เลยนะครับมือสองเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับแจ่มๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับมาแล้วครับแสง วันนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่า แสง สามพันห้าร้อย ลูเมนนั้นแจ่มขนาดไหนครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมาแล้ว Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับเดี๋ยวเข้าเมนูไปดูนะครับ ในส่วนของซอสนะครับก็จะมีให้ต่อได้หลายช่องนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูใหม่นะครับ ในส่วนของซอสนี่ครับคุณผู้ชมครับก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มี S Video นะครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อหลายๆช่องให้ได้ต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้อ่ากำลังรีเซ็ตขึ้นมาใหม่อ่านี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของชั่วโมงหลอดนะครับที่ผมบอกว่าเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับชั่วโมงการอ่าชั่วโมงหลอดที่ใช้ไปก็จะเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับชั่วโมงหลอดที่ใช้ศูนย์เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าเปลี่ยนหลอดใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่า เดี๋ยวเรามาจะทำเราจะมาทำการทดสอบนะครับในการ ฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าแจ่มไม่แจ่มยังไงมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับแสง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับฉายกลางแปลงได้แปดเมตรสบายๆนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพยนตร์เรื่อง Fast แปดนะครับเหมือนที่ผมเคยรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเร่งเสียงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วครับมาแสงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาดูแสงกันนะครับ มาแล้วครับนี่เปิดไฟหนึ่งหลอดนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดไฟหนึ่งหลอดนี่ครับสู้แสงไหมครับ <coughs> มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับรองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิติได้ด้วยนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นเครื่องที่แสงแรงเครื่องหนึ่งของ Acer นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับตัวนี้ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมดูเอานะครับภาพนะครับแจ่มไม่แจ่มนะครับให้ภาพเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกท่านกันเองนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหดูเองเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรกันแล้วครับแบบนี้ดูแสงเลยครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ นี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งนะครับ ดูแสงครับ ดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับตัวนี้ สำหรับท่านใดที่จะซื้อไปฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ หรือฉายหนังกลางแปลงในบ้านให้ลูกๆหลานๆดูไม่ผิดหวังครับตัวนี้ สุดยอดแน่นอนครับ หรือจะซื้อไปร้องคาราโอเกะในช่วงปีใหม่นี้ก็สุดยอดครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูสุดยอดเหลือเกินครับ <coughs> โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมดูครับ สุดยอดเหลือเกินครับ อื้อหือ แสงครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ ของ Acer เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูแสงสีเขาครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่ง ดูภาพครับ ไม่ต้องคุยกันแล้วครับ แบบนี้ครับ ให้ภาพเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคุณผู้ชมกันเอาเองนะครับ คุณผู้ชม อ่า ดูครับ โอ้โห สุดยอดมากครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ ท่านใดจะเอาไปฉลองปีใหม่นะครับ โปรเจคเตอร์สำหรับ ฉายภาพยนตร์กลางแปลงเล่นๆในปีใหม่ในบ้านเรานะครับ หรือจะร้องคาราโอเกะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดเหลือเกินครับตัวนี้ อื้อหือ เปิดไฟไว้ฉายกลางวันยังสู้แสงได้ดีขนาดนี้ นี่ถ้าเราฉายช่วงกลางคืนในที่มืดๆเนี่ย จะสว่างขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมก็ลอง คิดภาพตามก็แล้วกันนะครับ ถ้าฉายกลางคืนครับ นี่ฉายกลางวันแถมเปิดไฟไว้อีกหนึ่งหลอดนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Acer ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากนะครับ ชั่วโมงหลอดก็ใช้ไปน้อยมากนะครับคุณผู้ชมครับ ชั่วโมงหลอด
Tú deberías de respetar a
ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนหลอดมาก็เอามานำเสนอขายเลยนะครับ เปลี่ยนหลอดมาแล้วนะครับศูนย์ชั่วโมงเองนะครับคุณผู้ชมดูกันก็แล้วกันนะครับ สุดยอดขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ อือหือดูครับ โอ้โห ฉายอยู่ในกำแพงขนาดไม่มีจอนะครับ นี่กำแพงเห็นไหมครับ ประตูห้องครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ หรือว่า Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมน มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับความคมชัดสูงสุดนะครับ ตัวช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็แนะนำท่านเลยนะครับ ให้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Acer ตัวนี้นะครับก็ทำการเสนอขายนะครับ Sisaket Channel วันนี้นะครับทำการเสนอขายราคา เจ็ดพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับ เจ็ดพัน บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ